สวัสดีครับพวกเราวงชวนอ้วนนะฮะ
ชวนอ้วนครับ
ครับ
ผมอาร์ตร้องนำครับ
ทีมร้องนำค่ะ
ฟิลกีตาร์ครับ
กิจมือกลองครับ สำหรับแรงบันดาลใจในการประกวดนะฮะเพราะว่าพวกเรา อยากได้อยากโดนนะครับ
โอ้ย
มันคือ
อยากได้อะไร
อยากได้
อยากได้เงิน
อยากได้ตังค์
เงิน
อยากได้เงินจริง
อยากโดนอะไร
อยากโดน
อยากโดนกิน
อยากโดนกรีดก็อยากจะสัมผัสบ้างว่าโดนกรีดมันเป็นยังไง
อยากโดนกี
อ่า
นะฮะ
ก็ว่างอะครับอะไรอย่างงี้หาอะไรทำเนาะ
ครับ ครับก็ฝากทุกคนนะฮะติดตามวงชวนอ้วนนะฮะตอนนี้เราปล่อยซิงเกิลใน Facebook
มี cover นู่นนี่
ไปไล่ตามนะฮะแล้วก็ <laughs> อยากขอกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะฮะและพี่ๆน้องๆนะฮะทุกคนนะครับเชียร์พวกเราวงชวนอ้วนกันเยอะๆนะครับครับ
มาเชียร์กันเยอะ
แล้วร้องนำเสริม
ครับ โยนเอง ก็นะครับก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ขอบคุณครับ